สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะฮะ พบกันในอีกทีใน EP ที่ 6 นะ EP นี้ต่อจาก EP ที่แล้วนะฮะ ยังอยู่ในซากเหล็กอยู่อ่ะ รับของก่อน แล้วก็ไปกันต่อเลยครับ แต่ EP ที่แล้ว เราต้องมาเหมือนจะต้องมาช่วยลูกสาวของไอ้คนคนหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เปิดตัวมานี่ ดูเอฟเฟกต์ดูน้ำนะ น้ำกระเพื่อมแบบว่าใช้ได้เลยเกมนี้ <coughs> นะฮะไปกันต่อ เราจะเจออะไร เราจะเจอไอ้พวก <coughs> สวะที่เต้ชอบด่าไว้นะ <coughs> ต่อไกลๆก่อนใช้เลดี้ต่อระยะไกลเอานะ แต่ไอ้ตัวบนเนี่ยน่ารำคาญมาก เสือกเราตลอดเลย คลิกตัวนี้คือโดดยิง โดดยิงต่อมันพุ่งหา ต้องใช้เลดี้เนี่ยคอยกระจัดไอ้พวกนี้นะแม่งชอบต่ออยู่ข้างบนเนี่ยแล้วยิงแรงด้วย ขอยิงสักทีได้ไหมล่ะ อันตีโดดแทงพยายามตอดไอ้ตัวบนก่อนนะกระจัดไอ้พวกข้างบนไอ้ข้างล่างนี่สบายมาก มาดีอัดติหน่อยไหมโอ้ไม่เข้าเลย แข็งจัด มันแข็งเกินอะไรอย่างเงี้ยฟัน ฟัน ดาบกูไปกินหลบต้องคอยหลบตลอดนะ เจอลุมบ่อยมาก โดด โอ้ยฟันเบ้า ฟัน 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 อยากยิงธนูจริงเอาปืนไปกิน โดดยิง แล้วพุ่งหา หลบ ดี มันมาเยอะจัด <coughs> ต้องคอยหลบๆนะ เพราะว่ามันแรงอยู่พวกนี้ เจอดันเต้หน่อย เป็นไง เป็นไงหลบ ฟัน จ้วงแทง ไม่ได้ขนาดมึงหรอกไอ้พวกนี้หลบ หลบแบบสมูทมาดิ โดนลุมก็ไม่หวั่น ไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว เพราะพวกมึงไม่ได้ตึงแล้วละมึงเบาตึงยิง ขออันติหน่อยครับปิดแบบสวยๆนะไอ้พี่แม่งยิงไอตัวนี้จำไม่ได้ชื่อนิโร่นะ ใช่นิโร่ฟัน ฟันแถมทีนึง ไปต่อ ฮะอยู่ที่อู่เรือเฮ้ยมีอะไรเซอร์ไพรส์ฮะตรงนี้ เอาแล้ว อ๋อนี่ไงเราต้องมาช่วยเด็กคนนี้ เป็นลูกสาวของล็อกเกอร์นะ ขอร้องละคุณลุงอย่าฆ่าหนูเลยนะนี่ไงไอ้แฟรงค์ คนที่จับตัวลูกสาวของล็อกเกอร์มา
The blood of the family cannot be defiled.
เลือดของตระกูลยังไม่ แปดเปื้อนไปไม่ได้ไปนรกซะ
Go join your friends down in hell!
แล้วไป ร่วมกับพรรคพวกของแก นี่ดันเต้มาช่วยไม่ได้ฆ่าลูกสาวหรอก ไอ้ห่านี่หลบไวด้วย
Hey, if it's a fight you seek,
เฮ้พี่ชายถ้าอยากมีเรื่องก็มากับฉันนี่มา
I'm your guy.
ดันเต้หล่อนะ เปิดฉากปะทะฮะมีดอย่างคมอ่ะตัดไอ้นี่ขาดเลยแต่ดันเต้ก็คมเหมือนกัน เดี๋ยวบวกกันกลางอากาศ ไอ้นี่เหมือนจะตึงนะผมดูแล้วเนี่ยเราต้องสู้กับมันนะ ฉากเนี้ย <coughs> อะไรเทคนิคท้าทายไม่ดูฮะอ๋อน่าจะยิงนะไอ้ปืนไอ้นี่น่าจะยิงปืนแรง ยิงขอเปิดฉากยิงก่อน ได้เวลาฟันอุ้ยเจ็บโหเหี้ยยิงแรงมากต้องคอยหลบนะ หลบได้ อุ้ยเจ็บ <coughs> มันแรงอยู่นะยิงคืนโอ้ยแม่งยิงคืน เอาดันเต้มาสู้บ้าง โอ้ย มันแรงนะ แต่เราก็แรงเหมือนกันอุ้ยจะตายเราจะตาย ขอต้องเปลี่ยนบ้างเอาตัวนี้มาเล่นบ้าง เฮ้ยลิ้นพันแล้วนะเอาตัวนี้มาเล่นบ้าง โดดแล้วก็ไม่โดนว่าวนี่จ้วงเข้า ต่อนะ เอาตัวเอดี้ไว้ต่อนะ ต่อโอ้ยยิงเจ็บ ยิงเจ็บขอตอดไกลๆได้ไหมแทบไม่เข้าเลยนะแม่งแข็งจริง ดันเต้กลายร่างฟัน ฟัน ขอจ้วงแทงขอจ้วงแทงที ใครมันตึงกว่ากันนี่ออกจากหมอกออกจากหมอกก่อน <coughs> ยิงเจ็บขา เจอนิโร่มั่งโอ๊ยตาย ตายแน่โอ้ยตายแล้วไม่เป็นไรฮะเรามีตัวเล่นอยู่ เจอดันเต้ เจอดันเต้ พยายาม โดดหลบบ้างนะอุ้ยปืนโดน อุ้ยใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วเราก็จะใกล้แล้ว <coughs> โดนอีกแล้ว โดดยิง ต่อข้างบนต่อข้างบนแม่งเลยไอ้สวะ ขอจ้วงแทงทีได้ไหม จ้วง ตายฮะ มันไม่ขนามือดันเต้นะบอกเลย เป็นไรอ่ะโอ้ยปวดหัวจังเลย น่าจะกลายร่างนะ ดูแล้วเนี่ย เมื่อกี้ยังเป็นร่างปกตินะ แม่งก็ตึงแล้วนะ นี่จะเป็น โอ้โห เป็นไง โอ้โห กระจายละ โอ้ยเฮียอย่างเท่ เอ้า คืออะไร ใครโดนเอฟเฟกต์อะไรวะ เจ๊ เราได้เล่นตัวนี้เหรอ ฉันจะทำให้แกได้รู้นะ นี่ไง นี่ เจอดาบคาตานะ ฟัน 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 เอ้ย โห เจ็บ นี่ อุ้ย แรงอยู่นะตัวเนี้ย หลบ หลบ ฟัน อุ้ย แรงครับ แรง แรงครับ ยังไม่ทันใช้อันติแม่งตายก่อน โห แสดงว่าแรงจริง อุ้ย ไลท์เอส ไปต่อ อุ้ย แรงอยู่นะ ตัวเมื่อกี้ ก็รับของก่อน ไว้ต่อกัน EP ที่ 7 นะ นี่เราบุกมาสู้กับไอตัวที่ชื่อแฟรงค์นะที่รักษาไอ้ลักพาตัวของล็อกเกอร์มา นี่ไง นายทำตามสัญญาแล้ว ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว แล้วแฟร์ล่ะ อ๋อ เธอจะไปอยู่ในที่ปลอดภัย ไม่ต้องกังวลไป ฉันพอมี safe house นี่ โอเค เราไปกันเถอะ นะฮะ เนื้อเรื่องจะประมาณนี้นะฮะ ไว้เจอกัน EP ที่ 7 ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยฮะ แล้วเจอกันในราชาปีศาจ